สวัสดีครับ ผมอยู่กับช่อง N I N E ในกิจกรพี่ฟิตเนส อี พี สี่ กันแล้วครับครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูกันได้นะ วันนี้เราจะมากับพ่อจะกระโดด ขึ้นลงสามสิบที
อืม
นี่ตามเป้าสามสิบเรายี่สิบ
นี่เดี๋ยวทำให้ดูอ่ะจับไว้เดี๋ยวทำให้ดู
ได้ครับ นี่สาธิตให้ดูทำให้ดูหน่อย พอพอพอยังไม่ได้เริ่มเลยมือของผมอะ
ไปพร้อมยัง
พร้อมละ
อ่าเริ่ม
สามผมขอทำช้าๆนะ เพราะเราเราตัวเตี้ยเราเป็นเด็กเหตุขออภัยด้วย
อ่าได้ได้ อ่าพ่อต่อให้ยี่สิบที
สามสอง
ไม่ไม่ต้องหันหน้ากลับดิเอาแบบพ่อเมื่อกี้อะ
ฮะ
ไม่ได้ดูที่พ่อทำเมื่อกี้อ่ะ นี่ดูดูดู ทำให้ดู
ผู้ใหญ่สอนเนี่ย <laughs>
แค่นี้แล้วก็ลงอย่างนี้ไม่ต้องหันกลับไม่ต้องหันหน้ากลับ
อ๋อ โอเค มา
แล้วก็ลงนี้เอางี้อ่ะนายแค่สิบทีพอพอยี่สิบอ่ะ
มา มาถือ หนึ่งสองสาม
อ่ะแล้วก็ลงอ่ะหนึ่ง อ่ะลงสอง เอออ่ะลง สาม อ่ะลง สี่ อ่ะลง ห้าอ่ะครึ่งทางแล้ว อย่าใช้มือช่วยดิอ่ะไป หกอ่ะ อ่ะหกแล้ว เจ็ด อ่ะอีกสามที อีกสามทีแล้ว
เดี๋ยวชูกล้ามขาตัวเอง
อีก อีกสามทีแล้ว
เมื่อยขา
เอออ่ะอีกอีกสอง
โอ้ยเหนื่อย
สองทีสองที เออ โอเคเก่งทีเดียวสุดท้าย โอเค อ่ะลง อ่ะตาพ่อ